นี่นะครับ เป็นคลิปต่อ นะครับ เตรียมน้ำจิ้ม เตรียมถาดนี่เราได้น้ำร้อนมาแล้วนะครับ ร้อนปุดๆเลย นะครับเราก็จะเทลงในนี้ให้ท่วมเลยนะครับ ราดลงไป ครับ แล้วก็ให้สังเกตนะครับ สังเกต สังเกต ชามก็ยังหนานะครับอย่างดี แต่ก็มีความร้อนอยู่เนาะ ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้า ฟองอากาศนะครับ ถ้าฟองอากาศ หมดแล้ว ก็สามารถยกหอยขึ้นหรือเทเทน้ำนะครับ เทน้ำออก จากหอยได้หมดเลย นะครับ เห็นฟองอากาศไหมครับ สังเกตดูฟองอากาศให้ฟองอากาศออกมาหมดนะครับ ก็ยกหอยขึ้นจากน้ำหรือเทน้ำเดือดน้ำร้อนออก ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ยังมีปุดๆอยู่เนาะ มันจะได้หอยแครงลวก เป็นเลือดนะครับ ฉ่ำๆ อร่อยๆนะครับ นี่นะครับจะเห็น หลังจากที่เราเทน้ำร้อนลงไป ให้ฟองอากาศขึ้นมาหมด ครับ ให้ฟองอากาศ ขึ้นมาหมดนะครับ ก็จะเท น้ำออกเนาะ หรือเอาหอยขึ้นจากน้ำนะครับแล้วก็ค่อยมาแกะดูกันว่าผลงานจะเป็นเช่นไรครับ